Xbox Series เหมาะกับคนมีกระตังจริงไหม เครื่องเกมคอนโซล Next Gen ที่แพงที่สุดกับเกมเมอร์ชาวไทยในช่วงเวลานี้ ถ้าหากซื้อได้ในราคาที่ปกตินะครับ ก็ต้องยกให้ Xbox Series X เพราะการทำการตลาดที่ยังไม่ได้กว้างขวางเหมือนกับทาง PlayStation แต่คำว่าแพงในความหมายของ aconztv นั้น มันก็จะพิเศษออกมานิดหนึ่งนะครับ ที่นอกเหนือจากตัวราคาเครื่องเกมคอนโซลแล้ว มันรวมถึงอุปกรณ์เสริมและบริการต่างๆ ที่เพิ่มเติมตามมา หลังจากที่มีเครื่องเกมเหล่านั้นด้วยนะครับ ก็จะเอาประสบการณ์ส่วนตัว บวกกับตลาดเกมเมอร์ในไทยส่วนมาก ว่าพวกเขาจะซื้ออะไรเพิ่มเติมมาใช้งานอีกบ้าง หลังจากมีเครื่องเกมคอนโซล Next Gen เหล่านี้แล้ว โดยจะนำมาเปรียบเทียบด้วยกัน 2 ค่ายนะครับ นั่นก็คือ PlayStation 5 และ Xbox Series โดยเฉพาะตัวรุ่น X แล้วก็มาดูกันที่ตัวราคาเครื่องเกมคอนโซลกันก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นทางฝั่ง PS5 นั้น ตัวรุ่น Standard ก็คือตัวรุ่นใส่ดิสได้ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 16,990 บาท กับตัวเครื่องศูนย์ไทย และถ้าอยากจะประหยัดลงมาอีกนิด ก็เลือกรุ่นดิจิตอลที่มีราคาอยู่ที่ 13,990 บาท ราคาก็จะถูกลงมาอีกประมาณ 3,000 บาท ส่วนทางเครื่อง Xbox Series X ถ้าหาชิปปิ้งกันเอง หรือคูปองส่วนลดต่างๆตามเว็บ ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 22,000 บาท และตัว Series S ถ้าบวกส่วนลดต่างๆแล้ว ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 11,000 บาท ก็จะเห็นได้เลยว่าตัวเครื่อง PS5 นั้นมีราคาที่ถูกกว่าเห็นๆ ถ้ามองในเรื่องของตัวประสิทธิภาพตัวเครื่อง ถึงจะนำไปเทียบกับตัวรุ่น Series S ก็ตาม คราวนี้เมื่อมีเครื่องเกมกันแล้ว ก็ต้องมีอุปกรณ์เสริม ที่เหล่าเกมเมอร์ของแต่ละฝั่ง จะบอกว่ามันควรที่จะมีติดไว้ด้วย กับทางฝั่ง PlayStation สินค้าที่ขายดีตัวแรกเลย ก็ต้องยกให้เป็นตัวแท่นชาร์จจอย DualSense ที่มีราคาอยู่ที่ 1,090 บาท ตัวต่อไปก็ต้องเป็นหูฟังยอดนิยมของทางฝั่ง PlayStation ก็ต้องยกให้ TD Pulse หรือ Pulse TD ที่ชอบจำชื่อสลับกันไปมานะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาท และชิ้นต่อไปก็จะเป็นฝาเพลทตัวเปลี่ยนสีตัวเครื่องของแท้จาก Sony ที่มีหลากสีสัน ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,900 บาท และสิ่งที่ขาดไม่ได้ ก็คือเกมแบบ Exclusive จะเป็นแบบตัวแผ่นเกม หรือเป็นแบบดิจิตอลดาวน์โหลดที่สร้างมาเพื่อเครื่อง PlayStation 5 เลย ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาท ต่อ 1 เกม และก็ค่าบริการ PlayStation Plus รายปีอีกประมาณ 1,200 บาท ถามว่าหมดแล้วไหม มันยังไม่หมดนะครับ สุดท้ายก็ต้องเป็นตัว SSD ที่เพิ่มความจุแบบภายในสำหรับติดตั้งตัวเกมต่างๆ ขนาด1 เทราไบต์ซึ่งตัวรุ่นยอดนิยมเลย ก็ต้องยกเป็น SN750 SE ของ WD ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท บวกกับราคา heatsink อีกก็ประมาณ 200 บาท และนี่ก็คือค่าใช้จ่ายขั้นพื้นฐานเกมเมอร์เครื่องเกมคอนโซล Next Gen ในฝั่งของ PlayStation 5 กับตัวอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ควรมีเมื่อนำมาบวกราคากันแล้ว ตัวราคารวมเบ็ดเสร็จ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 39,800 บาท ส่วนถ้าเป็นสายดิจิตอลก็มีราคาลดลงไปอีก 3,000 คราวนี้มาดูทางฝั่ง Xbox Series กันบ้างนะครับ ที่เหล่าเกมเมอร์ฝั่งนี้เมื่อเขามีเครื่องเกมคอนโซลแล้ว พวกเขาเหล่านั้นจะซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรเข้ามาบ้าง ชิ้นแรกเลยก็ต้องนี่เลยนะครับ ตัวเครื่องชาร์จ พร้อมตัวฐานชาร์จของ Eneloop ขนาด 2A จำนวน 4 ก้อน เพราะตัวจอย controller ของทางฝั่ง Xbox นั้น ยังคงใช้แหล่งพลังงานแบบถ่าน 2A อยู่นะครับ หากจะนำไปใช้ในโหมดไร้สาย ถึงจะใช้แบบมีสายได้ โดยไม่ต้องใช้ถ่านก็ตาม แต่ตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้เกมเมอร์หลายคนก็เลือกที่จะซื้อมาใช้เป็นอันดับต้นๆ กับราคาอยู่ที่ประมาณ 800 บาท และตัวต่อไปก็คือตัวหูฟังไร้สายของ SteelSeries Arctis ตัวรุ่น 7X หรือ 7P ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาท มาต่อกับอุปกรณ์เสริมตัวต่อไป ที่ตัวจอยแถมส่วนมากก็จะไม่ค่อยชอบใช้กัน และก็จะมีการอัปเกรดไปหาตัวรุ่นที่มีคุณภาพที่ดีกว่า กับตัวจอย Xbox Elite Series ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาท ถามว่ามันสุดๆแล้วไหม กับตัวอุปกรณ์เสริมคู่กาย ที่ส่วนมากเหล่าเกมเมอร์จะต้องมีกัน มันก็ยังมีอีกนะครับ นั่นก็คือตัว Hard Disk ความเร็วสูงที่ออกแบบมาสำหรับเครื่อง Xbox Series โดยเฉพาะ กับขนาดความจุ1 TB ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาท และก็ปิดท้ายกับตัวเกมที่จะต้องนำเอาไปเล่น กับตัวเกม Exclusive ต่างๆ ก็ตีราคาไปเลยอยู่ที่ประมาณ 30 บาท กับเดือนแรก คือตัวบริการ Gamepass นั่นเอง เมื่อนำมารวมราคากันแล้ว ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 43,000 บาท ถ้าหากมีการลดสเปค เลือกเอาตัว Series S ลงมา ก็จะมีราคาลดลงมาอีกประมาณ 10,000 บาท ก็จะเหลืออยู่ที่ 33,000 บาท แต่มันก็คงนำมาเทียบกับ PS5 ไม่ได้ เพราะตัวสเปคเครื่องนั้นค่อนข้างห่างกันพอสมควร ใช่ไหมล่ะครับ เมื่อนำราคาของเครื่องเกมทั้งสองนำมาเทียบกันแล้ว บวกกับอุปกรณ์เสริมที่ควรจะต้องมีนั้น ก็จะเห็นว่าทางฝั่งเครื่อง PS5 มีความคุ้มค่ามากกว่าทางฝั่ง Xbox Series X ที่เรียกว่าราคาหลักหมื่นกันเลยทีเดียว ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งมองแล้วก็จะต้องบอกว่าใช่ว่าเครื่องเกม Xbox Series โดยเฉพาะตัว รุ่น X ต้องเป็น
A next-gen power-efficient chipset with best-in-class battery performance.
คนที่มีกระตังหน่อย แต่ ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ว่าตัวซอฟต์แวร์เกม Exclusive ของทางฝั่งเครื่องเกม
And it's made from reinforced steel, so it's going to last until next, next gen.
Xbox Series นั้น ตัว ระบบ Gamepass ที่มันมีเกมใหม่ๆ ที่มีให้เล่นแบบฟรีๆ แบบ Day One เพียงแค่ตัวเกม Forza Horizon Halo Infinite หรือตัวเกมอื่นๆ ที่เป็นระดับ 3A ที่รวมๆเบ็ดเสร็จก็คงมีราคาที่ไม่ต่ำกว่าราคาหลักหมื่น เช่นกันใช่ไหมครับ ถ้าหากมีการซื้อแผ่นเกมเหล่านั้น แยกมาต่างหาก แต่นี่แทบจะไม่ต้องจ่ายเงิน เพิ่มมากเท่าไหร่เลย กับการซื้อเกมใหม่ๆ จะต่างกับทางฝั่ง PlayStation 5 ที่ต้องซื้อเกมใหม่ๆ เพิ่มอีกเกมละประมาณ 2,000 บาท มันก็คงจะบอกว่าตัวเครื่องเกม Xbox Series X นั้น ต้องเป็นคนมีกระตังเสมอไป ก็คงไม่ถูกสักทีเดียว เพราะหากดูระยะยาวแล้วท่าทางมันจะมีความประหยัดในส่วนของค่าใช้จ่ายกับตัวแผ่น
Hello and welcome to This Week on Xbox.
เกม ได้มากกว่าทางฝั่ง PlayStation 5 ใช่ไหมล่ะครับ
This week we defend our honor, shift blocks, and survive in space.
เมื่อมาถึงตรงนี้ถ้าหาก เพื่อนๆแค่ดูผ่านๆกับตัวราคาของตัวเครื่อง
Let's jump in.
และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ดูแล้วมันค่อนข้างมีราคาที่สูง มันก็ต้องยกให้ทางฝั่ง Xbox อย่างไม่ต้องคิด แต่ถ้าพิจารณาให้ลึกลงไปอีกนะครับ ก็จะบอกว่ามัน ไม่ได้แพงเลยนะครับ
Three is how many games are launching day one with Game Pass
และ บางคนก็จะ บอกว่ามันมีความคุ้ม ค่ามากกว่าทาง PlayStation ซะ
this week. Play the cinematic Trek to Yomi and live your best samurai life as you fulfill your duty to fight evil.
อีก ถ้าหากมีการ ใช้ตัวระบบ Game Pass ควบคู่กันไปด้วย และท้ายนี้ aconztv ก็ อยากจะขอบอกเพื่อนๆนะ
Take on myriad enemies in challenging combat where timing is key.
ครับว่าอย่าไปตามกระแสหรือการป้ายยา เพราะเกมเมอร์บางคนอาจจะโต
Next,
มาและก็เคยชินกับเกมทางฝั่งญี่ปุ่นจ๋าที่เกมเมอร์
Loot River takes you underground in a chilling action-adventure dungeon crawler.
หลายๆคน จะบอกว่าย้ายมาทางฝั่ง Xbox เถอะ
The twist? You'll need to shift blocks as you fight and
คุ้มสุดแล้วที่แทบไม่ต้องกังวลค่าใช้จ่ายกับตัวเกมใหม่ๆ ที่จะออกมา เพราะตัวระบบ Gamepass นั้นก็ขนเกมลงมาให้เล่น กันแบบ Day One ซะส่วนใหญ่ แต่กับเหล่าเกมเมอร์ที่โดนป้ายยามา พอมาลองใช้แล้ว สไตล์การเล่นเกมของตัวเอง อาจจะชอบเกมแนวฝั่งสตูดิโอของ PlayStation อยู่มาก หรือทางค่ายผู้พัฒนาจากประเทศญี่ปุ่น และแม้จะเป็นเกมภาคต่อต่างๆ อย่างเช่น God of War Spider-Man เมื่อมาลองใช้งานทางฝั่ง Xbox Series ก็จะบอกว่าทำไมตัวเกมมันดูไม่ค่อยถูกจริต เหมือนกับทางฝั่ง PlayStation สุดท้ายก็ต้องกลับไปซบ PlayStation อีกทำให้เกิดการเสียเงินที่ซ้ำซ้อน ดังนั้นก็เลือกให้เหมาะสมกับการเล่นเกมในสไตล์ของตัวเองมากที่สุด เพราะเครื่องเกมคอนโซลทั้งสองก็ทำออกมาได้ดี และให้เหล่าเกมเมอร์นั้นได้นำไปเล่นเกม แบบชนิดคุ้มค่า แบบฉบับของพวกเขาอยู่แล้ว มันก็อยู่ที่เหล่าเกมเมอร์เอง ว่าจะเลือกเจอเครื่องเกมคอนโซล Next Gen ที่ใช่หรือไม่ กับช่วงเวลานี้ที่จะบอกว่ามันก็มีแค่ 2 ค่ายเองนะครับกับตอน
Next, we're thrilled to unveil the Xbox Wireless Controller
นี้แต่ทำไมมันเลือกยากจังใช่ไหมล่ะครับส่วนเพื่อนๆมีมุมมองเพิ่มเติมอะไร
Deep The new fashionable look is designed for enhanced comfort during gameplay.
ก็แสดง ความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ และพบ กันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Stay on target with the textured grip and seamlessly capture and share content as you play on console, PC, and mobile.